พี่เข็มน้องมีเรื่องจะเล่าให้ฟังค่ะ
อ่ะเรื่องอะไรว่ามา
เนี่ยถ้าไม่อยากถูกโดนภาษีย้อนหลังอ่ะห้ามทำแบบนี้เลยนะ
ยังไงเอ่ย
ข้อแรกพี่เข็มมีเงินได้ทุกปีไหมคะ
มีสิ
เคยยื่นภาษีไหม
ยึดสิ
โอ้โชคดีมากเลยค่ะเพราะถ้าไม่ยื่นภาษีนะสรรพากรจะประเมินภาษีย้อนหลังเราได้ถึงสิบปีเลยค่ะ
สิบปีเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเป็นเคสของพี่เข็มนะ จะถูกประเมินเพิ่มแค่ สองถึงห้า ปีเท่านั้น
ทำไมล่ะ
ถ้าเรายื่นรายได้ผิดพลาด
อ๋อยื่นทุกปีก็ไม่โดนแต่ถ้ายื่นแล้วผิดพลาด
ใช่ ใช่ค่ะ
จะโดนสองปี
ถึงห้าปี
อ๋อโอเค
อีกข้อหนึ่งนะคะพี่เข็มถ้าพี่เข็มมีเงินได้เกินล้านแปดต้องจดแบบไหมคะ
จดสิ
สมัยก่อนอ่ะคนจะชอบคิดว่าถ้าสรรพากรไม่มาถามก็ไม่ต้องจดก็ได้
อ้าวเหรอ
ใช่แต่คิดผิดนะคะ
นั่นสิมีคนอย่างนี้ด้วยเหรอ
สมัย ใช่ค่ะสมัยนี้สรรพากรอยู่ในยุคดิจิตอลแล้วค่ะนั่งกินข้าวดูหน้าคอมเพลินๆก็รู้แล้วคุณพี่มีรายได้ล้านแปด
รู้ได้ไงอ่ะ
ก็เช็คจากยอดเงินรับในธนาคารที่ทางธนาคารส่งให้ไงคะ
โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
น่ากลัวจัง
ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะเพราะเราไม่ทำอะไรผิดสรรพากรก็เป็นมิตรกับเราแน่นอนค่ะ
อ๋อ ห้ามทำอะไรผิด
ใช
อื่ ม
ฝากไว้นะคะสองข้อนี้ถ้าใครไม่อยากโดนภาษีย้อนหลังอย่าหาทำกันนะจ๊ะ
ไม่เอาไม่เอา
หากชอบพวกเราสองคนติดตามสาระดีๆไม่ว่าจะเป็นภาษีบัญชีหรือการเงินที่ช่อง Lady Fintax นะคะ
Lady FinTax ค่ะ